มาดูกันที่เรื่องของชุดตรวจโควิดกันบ้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นชุดตรวจโควิดลักษณะของการแยงจมูกเข้าไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีชุดตรวจโควิดด้วยน้ำลายนะครับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับพร้อมให้บริการในประเทศไทยแล้วนะครับเป็นการตรวจที่สะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะการตรวจคัดกรองกลุ่มใหญ่และที่ต้องทำการตรวจบ่อยครั้งโดยไม่ต้องใช้ตัวอย่างจากโพรงจมูกนั่นเองนะครับเพื่อนำเชื้อไปตรวจเหมือนการตรวจในปัจจุบันและทราบว่าสนามบินญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้เครื่องนี้นะครับเพื่อตรวจก่อนเดินทางเข้าประเทศซึ่งทางคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้รับมอบเครื่องนี้จากเซเว่นอีเลฟเว่นภายใต้โครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจของคนไทยในห้วงเวลานี้ครับ
บริษัท CPALL จำกัดมหาชน ผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery ในฐานะภาคเอกชนที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยในทุกวิกฤต โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงเดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ล่าสุด นายสุวิทย์กิ่งแก้ว ที่ปรึกษาอาวุโสคณะเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CPALL จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมส่งมอบเครื่องตรวจวิเคราะห์แอนติเจนต่อเชื้อก่อโรคโควิด -19 แบบอัตโนมัติ Lumipulse G 1200 ด้วยตัวอย่างน้ำลาย เพื่อยกระดับศักยภาพของระบบสาธารณสุขประเทศไทย ในการตรวจคัดกรองวินิจฉัยผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้แทนรับมอบ ทั้งนี้เครื่องดังกล่าวได้ถูกติดตั้งไว้ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์
ก็ต้องขอบคุณทาง CPALL นะฮะ โดยอย่างช่องยิ่งท่านสุวิทย์กิ่งแก้วที่มาเป็นตัวแทนในการมอบเครื่องอันนี้ให้กับเรา เพราะว่าเครื่องนี้เราเชื่อว่าเราจะสามารถพัฒนาต่อยอด โดยที่อาจจะมีงานวิจัยเข้ามาเสริม เช่นการตรวจน้ำเสียจากโรงเรียนโรงงานเพื่อดูสัญญาณของการระบาดในสถานที่ต่างๆเหล่านี้ แล้วก็เชื่อว่าการตรวจเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการควบคุมโรค
เราก็ได้ติดตามเรื่องของ การตรวจเชื้อโควิด -19 ซึ่งเราก็พบว่าขณะนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นเองก็ได้มีเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เขานำมาใช้ในการตรวจที่ สนามบินตรวจนักกีฬาที่จะเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ชื่อว่า Lumipulse นะครับเป็นเครื่องที่ตรวจเชื้อโควิด -19 แล้วก็สามารถทราบผลเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถตรวจประชาชนเนี่ยที่เป็นจำนวนนับพันคนต่อวันเนี่ยได้
สำหรับเครื่องตรวจวิเคราะห์แอนติเจนต่อเชื้อก่อโรคโควิด -19 แบบอัตโนมัติ Lumipulse G 1200 เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขณะนี้มีในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย จุดเด่นคือสามารถทำการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างในแต่ละรอบมากถึง 120 ตัวอย่าง โดยใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง สามารถตรวจวิเคราะห์แอนติเจนต่อเชื้อก่อโรคโควิด -19 โดยใช้ตัวอย่างจากโพรงจมูกและตัวอย่างน้ำลาย ซึ่งสามารถทำการเก็บตัวอย่างน้ำลายได้ด้วยตนเอง อันเป็นการลดความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล จึงเหมาะกับการตรวจกรองในพื้นที่เสี่ยงที่มีคนจำนวนมาก เช่น สถานประกอบการต่างๆ โรงงาน หรือโรงเรียน ตัวอย่างส่งตรวจสามารถเก็บรักษาได้ก่อนตรวจถึง 48 ชั่วโมง ที่สำคัญมีราคาที่เข้าถึงได้ เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันทั่วไป
คุณผู้ชมคะและวันนี้เป็นวันที่ 54 แล้วนะคะที่ทุกภาคส่วนกว่า100 องค์กรพันธมิตรได้ผนึกกำลังกับเครือ CP